สวัสดีจ้าเธอ วันนี้อีฉันก็มาทำต้มข่าไก่ให้คุณลูกกินนะคะ หลังจากที่ไปแมคโครกลับมา ร้อนก็ร้อนก็ต้องมาทำกับข้าวให้คุณลูกๆกินนะคะ นี่นะคะซอยข่าอ่อนเสร็จแล้วข่าอ่อนก็แพงแพงนะจ้าแง่งน้อยๆหนึ่งยี่สิบบาท นี่ก็จะเป็นเห็ดฟางนะคะ เห็ดฟางก็ซื้อมาสามสิบบาท ได้เยอะอยู่นะเนี่ยหั่นเตรียมใส่ต้มข่าไก่นะคะ ซื้อไก่มานานแล้วแหละ แต่ไม่ได้ต้มกินสักที ฟิตแข็งโป๊กอยู่ในตู้เย็นแล้วก็รื้อของในตู้เย็นมากินค่ะตอนนี้ ไม่ต้องซื้ออะไร นี่ค่ะ ต้ม ต้มน้ำกะทิไก่แล้ว แล้วก็ใส่ใบมะกรูดอะไรลงไปปิดฝานะคะ ระหว่างที่เราต้มไก่เราก็จะมาทำเมนูตำบักหุ่งนะคะ นะคะ เส้นสับจ้า ถึงสิแซ่บเด้ ถ้าบ่แม่นเส้นสับนี่บ่แซ่บนะ สามีคุณน้องก็มักจังอันตำส้มบักกอเนี่ย คอยเบิ่งตอนถ่ายคลิปเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นกินนี่จนว่าเบิดจาน ตอนนี้กำลังสับเส้นมะกอนะคะ ต้องสับเอาเด้อจั่งสิแซ่บ ขูดเอามันบ่แซ่บว่าซั้น จักผู้ใดเป็นคนบอก มือมันก็แม่นความเขานั่นล่ะ มันก็แซ่บดีนะคะ ตอนนี้กำลังสับมะละกอสับไปมะละกอก็ลูกน้อยหน่อย แพงแพง ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่พริกบ่ต้องใส่หลายดอกเด้อ บักพริกนี่โคตรเผ็ดเลย บักพริกจินดา บักพริกแห้งบ่ต้องใส่หลาย ใส่น้อยเดียวก็พอ เรากินเองเนาะ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือแป้งนัวแล้วก็ปลาร้า ปลาร้านี่เป็นอย่างที่ขาดบ่ได้เลย แล้วก็ผงชูรส เออ ใส่น้อยแซ่บน้อย แซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็บักนาวลงไป แล้วก็บักขี้เขีย บ้านแม่บุ๋มเอิ้นบักขี้เขียเด้อ ผู้ลางคนก็ว่าบักเขียส้มอิหยังนั่นน่ะ แล้วก็น้ำเชื่อมลงไปเลย ตำคนๆ เออ ซิมมันก็นะ เออ แซ่บแล้วก็ใส่เส้นลงไปเลยบัดทีนี้ เส้นมะกอที่ว่าเราสับไว้ข้างหน้าแล้วก็กิน แล้วก็ใส่ลงไป คนคนคน โคเลโคเล โจะโจะโจะ ให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็เทใส่จาน ตอนที่เราตำส้มบักกออยู่นี่เราต้มไก่อยู่เด้ ต้มไก่อยู่ นี่นะคะ ตำส้มบักกอเสร็จแล้ว เราก็ไปหาผักแกล้มกันได้อบัดทีนี้ บ้านแม่บุ๋มเอิ้นผักเน่า แต่ว่าบ้านคนอื่นเขาเอิ้นผัก คนไทยเขาเรียกผักชะอม คนอีสานเขาเรียกผักขา เหรอ เออเนาะ มันก็แปลกๆไปอีกแบบหนึ่ง แล้วก็มีมะแตงน้อย มะแตงน้อยล้าง นี่ระหว่างอันตำส้มบักกอเสร็จแล้วต้มไก่ก็สุกพอดีบัดทีนี้ โอ้ ควันกุนๆเลยหอม นี่ของแม่ก็สิใส่พริก ทอดพริกโรยหน้า ของลูกนี่บ่ใส่พริก นี่แล้วก็มาเริ่มกินกันเลย อะไรเสร็จเรียบร้อยนี่คนคนรอท่ากินเห็นบอกว่ามักหลายมักกินตำส้มบักกอแล้วก็ใส่บักแตงแด่แล้วก็นั่นน่ะผักชะอมกับตำส้มบักกอ กินมื้อสวยเด้ร้อนๆอากาศร้อนๆเหี่ยแตกเหี่ยแตนแล้วก็มากินข้าวกัน เป็นอิหยังที่แซ่บมาก กินต้มไก่ร้อนๆแล้วก็ส้มตำเผ็ดๆอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่เข้ากันเข้ากันลูกสาวก็บอกว่าเออแม่อร่อยดีว่ะ แกงกะทิ ลูกสาวชอบอะไรแบบนี้แหละ ลูกสาวอะมักกินอิหยังก็ได้ขอให้เป็นกะทิ กะทิแกงกะทิอะไรประมาณเนี้ย แกงเขียวหวาน แกงพะแนงอะไรอย่างเงี้ย ลูกสาวมักมักแล้วก็กินข้าวเบิดจานเลยเด้นางอะ กินไปคุยไปนู่นนี่นั่นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งล่าสุดนางก็ถามว่า แม่กับพ่อเจอกันได้จั่งใดนี่เด้มีการมาถามพบรักกันครั้งแรกที่ไหนคะคุณพ่อกับคุณแม่ <laughs> เดี๋ยวสิเล่าให้ฟังเด้อตอนนั้น แม่ก็มากรุงเทพนี่นะ แล้วก็มาเจอกันกับพ่อเจ้า แล้วก็เลยบอกว่าไข่มุกก็เป็นลูกครึ่งเด้ เป็นคนบ้านเดียวกัน แต่ว่าคนละหมู่บ้านซื่อๆแม่อยู่น้ำพุพ่ออยู่ปากห้วยขอนแก่นไข่มุกก็เลยเป็นลูกครึ่ง เอ้าแม่ลูกครึ่งแบบใดเออ ก็ลูกครึ่งไทยน้ำพุกับไอ้ปากห้วยขอนแก่นนี่นะ <laughs> เว้าไปขำไปลูกสาวก็งง เออโตขึ้นแล้วหนูจะเข้าใจเอง ต่อไปล่าสุดคนสารคามเว้าแบบใดมาถามอีก เออก็เว้าเหมือนลุงเล็กหั้นนะไข่มุกรู้จักบ่ลุงเล็กเว้าแบบใดล่ะ อ๋อค่ะแม่โอเคหนูเข้าใจละ เออ เด็กน้อยนะช่างสงสัยนู่นนี่นั่นอย่างนั้นนะ กินไปคุยไปเฮฮาปาร์ตี้เอ้าแล้วแสดงว่าพี่แยมก็เป็นลูกครึ่งแม่นบ่ลูกครึ่งสารคามเพชรบูรณ์ติ เออ ใช่แม่นแล้วแม่นแล้ว เออเอออ๋อ เข้าใจละ เข้าใจละว่าลูกสาวก็เป็นลูกครึ่งคือกัน อืม อย่างงี้นางก็เข้าใจโอ้ยแม่นางขี้สงสัยเอ้ย ล่าสุดแม่บุ๋มก็กินไปขายของไปพร้อม มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อแซ่บจังมื้อเนี้ยเหี่ยแตกเหี่ยแตน ถึงฮ้อนถึงกินเออ เป็นอะไรที่อร่อยมากนะคะ กินกับครอบครัวเราสิได้กินพร้อมหน้าพร้อมตากันลางคนก็ส่วนกินข้าวก็อย่างเงี้ยคนลางคนก็บ่หิวนู่นนี่นั่นอย่างงี้ก็ได้มากินพร้อมกันแบบนี้นะเออเป็นบรรยาเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากเลยนะคะ <laughs> เป็นครั้งแรกนะที่ได้มากินพร้อมกันลางเที่ยก็คุณพ่อบ่อยู่คุณพ่อไปวิ่งงานก็ต้องได้กินกับลูกลางเที่ยลูกไปโรงเรียนก็ได้อยู่ผู้เดียว ว่าสิเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่แล้ว ชีวิตติดคอนเทนต์นะคะตอนนี้ <laughs> จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่บุ๋มแหน่เด้อ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แม่บุ๋มเป็นกำลังใจให้กันเนาะ เฮ็ดคลิปอิหยังดีบ่ดีจั่งใดแนะนำติดตามคอมเมนต์อิหยังได้ทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ มักแบบใดแบบใดดีบ่ใดดีจั่งใดก็แนะนำกันเนาะ อืม เพราะว่าเราก็เป็นคนทำเพจมือใหม่ไง ก็เลยบ่รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิด อันไหนดีอันไหนบ่ดีก็แนะนำกันไป แลกเปลี่ยนความคิดเห็น แลกเปลี่ยนข้อมูลเนาะ แนะแนวแต่สิ่งดีๆเข้ามานำกันเนาะ แหน่ ล่าสุดคุณพ่ออิ่มแล้ว หิ้วกระปุงกระเป๋าไปนอนหลับแล้วเด้บัดทีนี้ หนีไปนอนหลับแล้ว ส่วนแม่กับลูกนี่แกกินยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มกันอยู่นี่แหละ เทิงกินเทิงคุยกันไป ไข่มุกก็โอ้แซ่บหลายแซ่บหลายแม่ นี่ลูกสาวกินข้าวเก่งเดี๋ยวกว่านี้แม่ เนี่ยลูกสาวกินเบิดจานแล้ว เออเก่งละลูก ล่าสุดก็แฮ่นกระดูกกันคนละน่องกันกับลูก เมี้ยนทุกสิ่งทุกอย่าง แฮ่นกระดูกกัน โอ้ยแซ่บจังมาเนี่ย กินกับลูกสาว อิ่มกันเบิดแล้ว แล้วก็ได้เมียน เมียนแล้วบัดทีนี้ ซ้ำกระดุมกระดูก โอ้ยแม่บุ๋มนี่เป็นคนขี้เสียดายเนาะ กินหั่นกินนี่ กินเหลือบ่ได้ทำเมียน เบิ่งเถอะวะ คางอะ บักใหญ่วะ ปานอึ่งบัดทีนี้ ย้อนว่าอันขี้เสียดายนี่แหละ <laughs> ล่าสุด กินเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้ย ว่าสิลดความอ้วนมื้อใดก็บ่ได้ลดจักเทื่อ มื้ออื่นจั่งค่อยลดอีกเนาะ มื้ออื่นจั่งค่อยลด <laughs> เป้าหมาย <laughs> เป้าหมายก็คือกินให้อิ่มนอนให้หลับแค่นั้นนะ <laughs> ชีวิตบ่มีอิหยังมากมาย ล่าสุดก็อิ่มกันเบิดแล้วเด้อเนี่ย เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่าอันตอนสุดท้ายเป็นจั่งใด เนี่ยบ่มีกับกุ้งกับข้าวอิหยังเหลือจักอย่าง สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ